Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
มีแล้ว He makes me all the time. He love me this way. He give me Gucci bag and he give me big money. I can feel because of you. I don't care people talking to me. You are my
ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบแปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบเชฟเบิลชั้นดีเชิญประดอมแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบแต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
ต้องเสียตัว
จะแปลว่าฟ้าที่แก่ ไม่แพ้ที่บอก แต่แบบนี้น่ารักจะตาย ตอนที่มันยังไม่ได้เธอ ที่หัวใจ บอกรักที่ไม่ได้หลอกไม่อยากจะขอให้ฟ้าช่วยเธอหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้ มีฟ้าได้ไหมและอยากให้รักแค่ไหนนะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ ที่หัวใจ ที่บอกรักที่ไม่ได้หลอกไม่อยากจะขอให้ฟ้าช่วยเธอหน่อย
ดีๆต้องไม่แพ้มาสื่อให้ฟ้าได้ไหมไม่อยากให้คนเราไม่ให้ฟ้าได้ฟ้าได้ฟ้ารักแลกเปลี่ยนหัวใจ ให้ด้วยทั้งกายอยากขอบคุณฟ้าที่นำฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดีคือพ่อคนนี้ จะเป็นเด็กดีตามใจที่ฟ้ารักพ่อ มาชอบแค่เธอที่หมดใจและที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้ขอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ให้ฟ้าได้ฟ้าได้ฟ้ารักพ่อมาชอบแค่เธอที่หมดใจและที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเรื่องราวดีๆต้องไม่ใช่ขอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่ให้ฟ้าได้ฟ้าได้ฟ้ารักพ่อ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะชุดการแสดงสุดท้ายของเรานะคะ ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ